สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กับพ่อยานิวเก่าละจ้า พี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีอรดีแบรนด์ปีสองศูนย์สองห้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าพี่น้องจ้าซ้อแอนปีใหม่กับยุคลุคใหม่พี่น้องจ้าพร้อมทีมงานเพิ่นนั่นออนแอนอรดีลุคใหม่สองพันยี่สิบห้าพี่น้องจ้าอรดีแบรนด์แอนอรดีพี่น้องจ้าติดพี่น้องสวยงามค่ะยายนิวก็เอารูปให้หมู่เจ้าเบิ่งเซ็กซี่ทีมงานเพิ่นโอ้ยพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยลุคใหม่ของทีมงานอรดีแบรนด์สวยน่ารักที่สุดเลย เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆสวยมากค่ะซ้อแอนว้าวยอดเยี่ยมมากค่ะสวยหล่อปังสุดๆค่ะน้องแอนอรดีแอนอรดีแบรนด์ปังมากค่ะสุดยอดมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้รัวๆสุดยอดมากจริงๆค่ะซ้อแอนปังๆนะคะสุดยอดล้ำหน้าตลอดชอบมากค่ะลูกนี้สไตล์นี้สุดยอดมากจริงๆค่ะเลิศค่ะแม่สันพี่น้องจ้ะสวยงามทันสมัยมากค่ะพี่น้องจ้าลูกใหม่ของปีใหม่นี่เด้อพี่น้องจ้าหลังจากปีใหม่ไปนี่เพิ่นก็สไตล์ใหม่เลิศมากค่ะอรดีแบรนด์มีแต่คนหุ่นดีๆพี่น้องจ้าสะออนเฮงเฮงปังปังรวยๆต้อนรับปีใหม่ไปเลยค่ะปังมากค่ะซ้อแอนเลิศมากจ้าสุดปังมีแต่สวยๆหล่อๆค่ะ perfect มากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับคอมเมนต์รัวๆสวย perfect มากค่ะหล่อหุ่นดีสุผู้สุคนพี่น้องจ้ารวมพลคนสวยหล่อสุดปังอรดีแบรนด์สุดยอดเฮงเฮงปังปังรวยๆเด้อจ้าสุดยอดสุดปังเลิศมากค่ะมีแต่คนหล่อๆทีมงานคุณภาพนักร้องเสียงเพราะสวยแดนซ์เต้นเก่งสวยแข็งแรงนักดนตรีเล่นก็ดีสุขภาพมากค่ะพี่น้องแบบสุดยอดมากอีหลีคักเสด็จพ่อหล่อสุดไหมสุดยอดหล่อสวยมากค่ะอรดีแบรนด์เลิศมากค่ะงานปังๆนะคะอรดีแบรนด์พร้อมรับชมรอปฏิทินแอนอรดีอรดีแบรนด์ค่ะสุดยอดครบทีมหล่อสวยมากค่ะเยี่ยมมากอรดีแบรนด์สวยๆหล่อๆน่ารักทุกคนเลยค่ะพี่น้องจ๋าสวยหล่อน่าฮักค่ะพี่น้องยายนิวก็เอารูปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องฝ่ายผู้หญิงก็สวยงามหุ่นดีผู้ชายก็หล่อสวยงามหุ่นดีพี่น้องนักร้องเพิ่นก็หุ่นดีเห็นบ่พี่น้องจ๋าน้องอันปังปังจ้าปังปังค่ะอรดีแบรนด์สวยๆหล่อๆเต็มวงไปเลยค่ะแม่นพี่น้องจ๋าหล่อสวยมากจ้าแต่เด็กหน่อยทันสมัยเนาะพี่น้องจ๋าทางนี้รอปฏิทินอรดีแบรนด์พร้อมเสื้อแก้วจ้าพร้อมรับชมรอปฏิทินเสื้อแก้วรวมอัลบั้มอรดีแบรนด์โอ้ยพี่น้องสุดยอดมากอีหลีพี่น้องจ้าดีค่ะดูแน่นขึ้นรอชมนะคะสวยหล่อมากค่ะ ขอให้ปังปังเฮงเฮงปังปังรวยรวยตลอดไปนะคะ ซ้อแอน พร้อมทั้งอรดีแบรนด์ สุผู้สุคนเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย